สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาตำส้มแตงโมเนาะค่ะ เนื่องจากว่าหน้าบ้านปลูกแตงโมไว้เนาะจ้า ก็เลยไปเล็ดมาเบิ่งว่าสุกหรือยังเนาะ แต่เอา พอมาเบิ่งมาผ่าเบิ่งแล้วแตงโมยังบ่สุกนี่จ้า กำลังเหลืองหน่อยหนึ่งกำลังพอตำเลยค่ะ ก็เลยคิดเมนูออกตำส้มแตงโมดีกว่าจ้า พอเราผ่าครึ่งแล้วเนาะจ้า เราก็เอาช้อนมาขูดขูดเนาะจ้า เอาแต่เนื้อของเขาเลยจ้า เนื้อทั้งน้ำแตงโมพู้นล่ะค่ะ เสร็จแล้วเรามาตำพริกกระเทียมเลยค่ะ มาปรุงรสกันเลยจ้า มะขามเปียก มีผงชูรสค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกแล้ว น้ำตาลบ่ต้องเด้อจ้า เพราะว่าแตงโมของเราจะออกหวานหน่อยหน่อยเนาะจ้ะ แล้วก็ตำตำจักหน่อยจ้ะ ให้มะขามเปียกของเราแตกเนาะจ้ะ ให้น้ำมะขามเปียกออกเนาะจ้ะ พอเสร็จแล้วเราก็ตักน้ำที่เราตำไว้เมื่อกี้ลงกะละมังที่มีเนื้อแตงโมที่เราขูดไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวก็คนให้เข้ากันกับเนื้อแตงโมของเราเลยจ้า แล้วก็ชิมเบิ่งเลยจ้า แซ่บเด้อจ้าเพื่อนๆ มันจะหอมแตงโมยังสดๆอยู่เลยจ้า มันจะเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียก นัวน้ำปลาร้าจ้า หวานของแตงโมน้อยๆเด้อจ้า หรือว่าผู้ใดไอ้บ่มักมะขามเปียกใช้บักนาวก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าแม่พลอยว่ามะขามเปียกมันจะเข้ากว่ากันเด้อจ้า แซ่บจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า แซ่บอีหลีเด้อจ้า